สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ID เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ID ที่ท่านได้ซื้อไปนั้น มีประกันหลังการขายทุก ID เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้นเจอเคยวันนี้เรามาอยู่กับ Hayate นะครับผม lane carry ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะแยะนะ เป็นการที่หากันไปนะครับ แล้วก็หาตัวที่แบบ
สักวัน
ทำลาย support เขานะครับ
อยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ผมก็เอาตัวนี้มาเลย ทำลายโตลงโตโร่ แล้วก็ ซัดกันในเลนนะครับ ถือว่าแอบแรงอยู่นะ skill 2ที่ใช่ไหม skill 2โอ้โหไปป้าเจ้าคู่ วัน flicker ซะด้วย มา lane carry ก็ไม่เว้นนะที่จะโดน gank แล้ว skill 2ที่สลิก้าลดเกราะใช่ไหมแล้วก็ยิงเราแรงขึ้น น่าจะใช่เนี่ย ว่าโดนเข้าไปต้นเกมแบบเมื่อกี้นี่แรงมาก แล้วโดนจุ๊บอะไรอย่างงี้ไม่เอาเนี่ย ตายเลยครับโดน flicker แบบตายจริงเนี่ย
ความภักดี
นี่ถอยเลยครับ
มีราคามหาศาล
เสียตรงกลางเสียมังกรแน่นอน ก็ต้องให้เพื่อนไปเอา Dark Slayer แทนเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาร์ม เราทำอะไรไม่ได้ก็ ขอได้ไหมอ่ะ
สักวัน
โอ้โหเอามังกรไปแล้วเอานกไปด้วย
อยู่บนจุดสูงสุด
หมั่นไส้ มา <laughs> มันมาไม่เว้นเลยปกติเนี่ย offlane ต้องโดนเนี่ยแต่มันเป็นสกัดครับ บิล่าบอกว่าโอ้เอาตรงบางดีกว่า ก็เลยไม่ไป offlane ครับ เฮ้ยอะไรนี่ มีบีบอยเล็กน้อย วันละเพื่อนลงเลย <laughs> ว่าอะไรของมึงนี่ Hayate ขวาไปก่อนนะครับ เล็กน้อย
An ally has been defeated.
แต่ combo เราค่อนข้างแปลก combo เราค่อนข้างแปลกนะครับ ก็มีอาญาเป็นแกร็กนี่ combo ค่อนข้าง
Ally has been defeated.
ที่จะแปลกเลยทีเดียว ไม่รู้ combo ยังไงครับ ยิงธรรมดาไปก่อนไม่รู้ combo ยังไงก็ยิงธรรมดา แสนแล้ว ulti มา แต่ถ้าไม่นับ combo เลนกลางก็ ขี่มูลาดได้ขี่ผมก็ได้มันไม่มีใครดูแล ผมก็ได้มา นั่นแหละ อันนี้เป็นคำถามแล้วเพื่อนถามเอาแล้วแก๊ปมันไม่ดูแลพี่ยังไงครับ
รีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ในบางจังหวะ ป่าโอ้โหแล้วติมาแบบนี้ ลำตึงลำตึงเอาไปหนึ่งชุด
กำลังถูกส่งออกไป
skill หนึ่งโดนประมาณถ้าต้นเกมแบบนี้โดน3ฮิตลำเลย ลำสุดแล้ว flicker ใส่เลยครับยังไงก็ตาย
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เก็บ stack ไปครับ true damage ดึงมา ถอยหลังมา นี่มันเอาตัวหน้าเราไปก่อนแล้วเข้าไปลำตึงตั้งป๋อมแบบนี้เข้าไปลำตึง ตัวซี3แต่ว่า ใครเป็นคนเก็บไป นายบอกค่าทีเป็นอาญาเก็บไปนะครับ อย่างนี้สบายละ ชอบเล่น Hayate นะครับในส่วนตัวผมคนชอบเล่น Hayate มันเป็นแบบเหมือน carry มันเข้ามือผมอะ carry fighter ชอบนะฮะแต่ว่า ในยุคปัจจุบันอีเรนกับวอลไฮค่อนข้างเก่งนะไอ้นี่มันก็จะลดหน้าที่และบทบาทลงไปนะครับ ที่ Hayate มาเจอกับวอลไฮนี่โดน เพื่อนไม่อยู่ป้อมเพื่อนไม่แบบมากันผมก็โดนตายเนี่ย ในเกมนี้มันไม่มีเป็นเซริก้าด้วย โอเคตรงนี้ก็สลับป้อมได้เลยครับ
ดุดันขึ้น
ไม่นึกว่าจะโดน เก็บปูไป ปูนึง60 บาท เดินผ่าน60 บาท ตีโจมตีไปเลยจ้า
สักวัน
เล่นได้ครับ
จะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
ตรงนี้เราสลับขึ้นมาแล้วแต่ว่าสกัดต้องลงไปเล่นด้านล่าง ที่มานี่ไม่ใช่อะไรเขาเห็นนาคอสครับ เหมือนนาคอสจะเอาเพื่อนผม ก็ตีธรรมดาไปก็พอ ไม่มั่นใจว่า skill หนึ่งเราจะโดนไหมก็ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ อันนี้ตาย เก็บแตกเก็บแตกเก็บแตก skill หนึ่งจะปั๊บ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 
คู่แข่งข้า
โอ้ยอย่างนี้เกมไหลยาว โอ้ได้ป๋อม เข้า buff แดงต่อเลยครับแบบนี้ เหมือนเดิมครับทารอนก็เอาไว้ใช้พวก ตีเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะ เดี๋ยวตีกับโตโร่ก่อนเนี่ย ชอบยืนข้างหน้าก็ให้เขาแบบเสียเลือดให้แบบเจ็บอย่างจัดให้แบบ true damage ของเรา วันนั้นหลบแบบจังหวะนี้แซดเลยครับโดนดึงด้วยโอ้โหโดนดึงด้วยจังหวะนี้
ใส่ทุกอย่างที่
ใส่ทุกอย่างที่มีเหมือน Hayate บอก ใส่ทุกอย่างที่มีโคนแล้วกด execute เต็มหน้าไปเลยครับ นี่แบบ combo ยังได้อยู่เข้ามาขึ้นกับ carry ตัวผมมันค่อนข้างที่จะพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำไหวเหมือนสายน้ำ
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
เป็นทาร่า อะไรเรียกว่าทาร่าอาญานี่แบบ โหดเลยเนี่ย มากับยุคนี้ครับซานี้ก็มีคนหยิบ มาบ้างนะครับ หลังจากที่มีการแข่งโปรลีกเข้าไปนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฮึดชุบ ฮึดจ้า อันตียุบจ้ามี อย่างเดียวฟิกเกอร์ไว้อยู่ไปครับขับบ้านเลย เดี๋ยวแล้ว พวกนี้จดจำไว้ว่าอยู่ตรงนี้นะครับเราจะรีบปา
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
แล้วโดนเรียบร้อยครับ ลำตามสเต็ป
ใส่ทุกอย่างที่มี
ใส่ทุกอย่างที่มีใส่ทุกอย่าง แล้วฟิกเกอร์โยก ไข ตี slow จากฮิวกะอ่ะโดนนี่อีกแก
ไม่ใช่ รอบคอบ
โอเคเคฟสติมาแล้วนะครับเกมนี้ผมบิวเป็นเคฟสติแล้วกัน
โจมตี
เข้าดีๆก็ยังมีเวลาให้เก็บ stack ได้เล่นอยู่ครับ
ตี
หรือจ่อไป5 เมตร จ่อไป5 เมตร แรงมาก เดี๋ยว อีกแล้วเหรอวิลาศโอ้โหออกทอยดีกว่างั้น
รีบร้อนก่อให้เกิดข้อ
ดึงมา ดึงมาที่ตายเลยเนี่ย วิ อุ้ย โอ้โหแล้วโดนสอง อยู่ห่างแบบห่วงๆ ห่างๆแบบห่วงๆ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับ เมื่อกี้โดนเอลซ้ายไป2ตัว วีล่าเซริก้า มานี่เลยเพื่อน เนี่ย แบบนี้
ความภักดีจากดิน
กิ้วสองไป
มีราคามหาศาล
จึกหนึ่งว่าติดเฮียวกาไม่ติดสโลไปครับ ดีดีแบบนี้ดี นี่เอลขวา โหแล้วรีบวิ่งมาอย่างจ้าดมาดิมันมานานแล้ววีลาดขอสักที อ๋อ แล้วอยู่เยอะเกินไปฮะ พาเพื่อนตายหมดหรือไม่ แต่เก็บมาหนึ่งตัวสำหรับโตโน่ตายลงไปแต่ว่าซานิยังอยู่ครับตัวแทงที่ว่าเรียกว่าตีแทงที่เกือบจะดีที่สุดในยุคนี้ ชิบหายระหว่างสกัดเข้ามา contest ดูครับทุบไปหนึ่งทีครึ่งหลอดสะบัดมาไม่โดนนะโดนเซริก้าไค ส่วนทุบเข้ามาโอ้โหหมดตี้18 วิกับตรงนี้14 วิถ้าอยู่ตรงนี้ประมาณ8ทันประมาณ8วิ8 วิคีบเข้าตรงนี้ทันนะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
หมายถึงผมเกิดทันนะหมายถึงผมเกิดทันนะครับ มานะ
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
เจอกูลาม ฮะ เดี๋ยวก่อน การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ล้มเหลว How What เดี๋ยวดูประวัติเธออีประวัติต้อง อันนี้เกมเก่า เอ้า คะแนนลดด้วยไม่มีประวัติด้วย แล้วเป็นช็อตที่ คืออินเทอร์เน็ตจากคอมผมมันไม่หลุด Wi-Fi ก็น่าจะไม่หลุดด้วย ขอ test เข้าเกมใหม่เลยนะจังหวะนี้ คือถ้าเข้ามามันต้องมีว่าบันทึกแบบผมเล่นไปเกมนึงนะครับ กูโดนโปอะไรครับเนี่ย